ได้ลบน้อย
เป็นพี่ผมสิ้นหวังอยู่
ไอ้เหี้ยเราเปลี่ยนบ้านหินดีกว่าใช่เอาจริงเราเปลี่ยนบ้านหินดีกว่า
เธอที่ บ้าน บ้านไม้สวยๆของฉัน หายไปแล้วเกือบทั้งหลัง เอาไงดีวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไฟไหม้ไม่หยุดเลย อุ้ย อุ้ยอ้าวเรียบร้อยโดนกูมงเกียวกู <laughs> เอาละ เป็นทาสกูแล้วสินะเอาละซ่อมบ้านกันดีกว่า เนี่ยจะนอนก่อนไหม เหี้ยไอ้ปวดจะนอนในที่นี่มาแล้ว
เกมแมน
เฮ้ยเฮ้ยอย่าไปงานกันนะเฮ้ย โอ้โหพ่อมึงอะ
เอาไอ้เหี้ย
ปล่อยกู
อ่ะนอน
นอน นอนสักทีนั่นเฮียอะไรหน้าเตียง <laughs> ตัวเฮียอะไรหน้าเตียงวะพี่ <laughs> ตัวเฮียอะไรเนี่ย กูนอนอยู่เฮ้ยใครเดินเข้ามาเนี่ย เอายังไงพี่
เก็บ สัก5 ขวดอ่ะ เยมอดตาถั่ว
เบมอสกูไปตีใครวะน่ะ เหี้ยแล้วมาแล้ว ว้าวว้าวหลบหลบ ว้าวว้าวว้าว
โว้โว้โว้เดี๋ยวมึงตามกูอ่ะเฮ้ยเฮ้ย
ว้าว ว้าว ว้าวมันพ่นไม่หยุดเลยมันพ่นไม่หยุดเลย
ช้า
เอ้ากูไปยิงใครตายวะเนี่ย
ชายไม่รู้ตัวนี่ไม่เอานะเว้ย
ว้าว ต้องยิงก็หลบยิงก็หลบอ่ะ ผมมันยิงผมอยู่เว้ยเอาเลย หยุดยิงแล้วก็ สวนนี่ครับจังหวะนี้ ว้าว ว้าว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปมันยิงพี่อ่ะ หนีไป ยิงผมแล้วเหี้ยหลบทันเว้ยไอ้น้อง
ตามแล้วตามชายแล้ว
มันยิงผมอยู่มันยิงผมอยู่ เอาเลยเว้ย หนี <laughs> หนี อ่ะจอด หรือมันตามวะโอเคแม่งจอด
ไม่จอดจอดจอด ไม่รู้ดิ
ตีมังกรไปไหมเนี่ย เออนั่นแหละอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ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 ้ย
โอ้ยใช่ใช่ใช่ อุ้ยนกตายนกตายนกตาย นกตายตายอ่ะ
shit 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 <laughs> ไม่ได้ลงรูปอะไรเหี้ยเดี๋ยวพี่ผมรอดผมรอด โอ้โหตัวเหี้ยตามกูบัส เหี้ยเอ้ยไม่เนี่ย เออนั่นแหละอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยวิชาคาถานินจา
โอ้ยใช่ใช่ใช่ โอ้
ว้าวกับ
มียาให้มันบัฟติดไปได้
มีเกรฟสโค ผมเคยคาบทิ้งไว้อยู่เผื่อเหตุฉุกเฉินอย่างนี้แหละมังกรจ้าอ๋อบินอยู่นู่น เย้พร้อมนะ
มาลุยกันต่อ
To the sky ไหนแม่งอยู่ไหนแล้ววะ
นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่
เย้ ยิงกันนะ
มันลงจอดอ่ะ
ใช่ลงจอดู โดน
โดน
ยิงฟรีสปอร์ตยิงฟรีสปอร์ต
ยิงอยู่ยิงอยู่
ตาย ตายใช่ไหมล่ะเรียบร้อย
ยังไม่ตายยังไม่ตาย
เชี่ยไม่ตายด้วยวะ ไปเขาเร็วไปเขาเร็วเร็วเร็ว
เฮ้ยบินแล้ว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 
ลบ ลบอย่ายิงโดนกันเลยอย่ายิงโดนเลยเดี๋ยวผมเป็นพี่ละโอ้ย โอ้ย โอ้ยโอเคกูตายแล้วเฮ้ยอุ้ยลงน้ำเว้ยลงน้ำเว้ยรอด มาผมมาละ โอ
ยิงมั้นอยู่เรื่อย
เทียห้าของแท้ ใหญ่อย่างนี้
ๆ เอ้ยมันตีมังกรมันตีมังกรตีมังกร
รัว ตายตายแล้ว อันนี้กว่าตายโคตรนานไว้หน้าหัวใจใช่ไหมล่ะ
เออ
หัวใจกระดูก เย้ มันเสี่ยงมากเลยนะตรงนี้
ใช่เก็บมาใช่ผมขุดให้อยู่
เฮ้ยเฮ้ยมันบินพี่มันบินเฮ้ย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 
เอาไอ้นายที่ต้องเล่นแม่งแล้วชาย
เอาเลยปะล่ะ จัดไป
เล่นแม่งเลย
เลือด1,000เหรอ ลูกดอกนัดละ20ยิงถ้าตายไปเลย
หมอกลงแล้วชายนอนก่อนไหม
ผมเห็นมันอยู่เนี่ยยิงฟรีสปอยนะตอนนี้เฮ้ยตาย ตายแล้ว
อะไรตายตายหนีหนี
เยี่ยมมันก็ตายแล้ววู้
เก็บเลือดมันเก็บเลือดมันเก็บเลือดมัน
โอ้ตัวมันโคตรใหญ่เลย ลงจอดลงจอด
เก็บเลือดมันได้เก็บเลือดมันเก็บเลือดมันสี่ขวด
ได้เว้ย ควบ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 โอเคครบแล้ว หนังเลยนะ
ล็อกหนังเลยงั้น ได้เก็บมันมาไหม
หนังอยู่ตรงเนี้ย นี่ไง อุ้ย เชี่ยเอ้ย
อะไรโดนอะไร
เอาโดนกระดักทำสลับของโม่เลยอะ เหี้ยอะไรวะเนี่ย เกือบตายแม่งดีมีเรคอร์โพชั่นโอเคกูตายข้างบน <laughs> เว้ย